อยู่ใส่แล้วเนาะบ้านนี้เนาะ
เปิดพันมันจะเพียงไปเองเปิดน้อยเขา
อยู่ใส่ละ
ไปน้อย
ฮะ
บ่คือ
ที่ซื้ออย่างเดียวนี่ ฮะ
เป็นหยัง บ่เห็นบ่เมียซื้อเครื่องให้ลูกนี่
โอ้ซื้อสัตว์ปอกสัตว์ป่าบ่ได้ซื้อจะแตกอย่างนี้นะมันบ่ได้กิน
บ่ได้กินลูกก็ได้ใส่เด้สั่น
บ่ได้ใส่กินได้ปะ
มันกินบ่ได้ลูกก็ได้ใส่
ไปซื้อสัตว์ป่าค่อยบ่ยอม
สัตว์ป่าของเจ้ากินแล้วก็ขี้ออก
โอ้บ่กระยานี่มันกินบ่ได้นี่นะ
ลูกได้ใส่ไปว่าโมงเฮียนบ่คือเจ้าใส่เกิบอีแตะหั่น
ใส่เกิบอะไรก็ได้นะบ่เอาซื้อนะโอ้เนาะอายเพิ่นเนาะซื้อสัตว์ป่าพุ่นหมู่ค่อยจิมานี่นะพวกบักคำบักลูบักหยังเขาจิมานี่
เจ้าอยากไปซื้อเจ้าไปอันนี้ค่อยซื้อเกิบให้ลูก
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อ
สิบห้าไปได้หรอ
โอ้มาเงินหั่นน่ะ มาแบ่งกันรถ เจ้าซื้อก็ซื้อค่อยจะซื้อสัตว์ป่าหมู่ค่อยบักคำบักหยังเขาจิมานี่
เจ้าอยากซื้อสัตว์ป่าเจ้าก็จกเงินเอง
แบ่งกันมารถเจ้าค่อยเงินลิ้นไพ่เจ้ามีเจ้าอยู่มาให้ค่อยซื้อสัตว์ป่าบ่มีหวะ
บ่แล้วค่อยซื้อเกิบให้ลูกเลยเด้สั่น
เดี๋ยวเอามาเอามาเอามาค่อยบ่ยอมผิดกันรถ
ไปเองไปเองไปซื้อเอง
ตลาดเมืองเฟืองให้ฮู้รถ
อืม
เอามา
มาฮอดตลาดเมืองเฟืองนี่จะมาก่อ
เอามาบ่
บ่
คนค่อยเบิดได้แถวนี้ได้
คนเจ้าเจ้าก็ไปเอาน้ำคนเจ้าตัว
บอกบ่ให้ขายก็ได้นี่นะ
บ่ขายจะได้ค่อยซื้อน่ะ
เอามามาเงินนะค่อยบ่ยอม
ไปเอาอยู่รถไปเงินน่ะไป
อ๋อเอามาน้ำเจ้านี่เจ้าเชื่อเงินบ่เจ้าเอาไปลิ้นไพ่อีกนี่นะ เอามา
เอา
ว่าย
ไปแล้วแม่
บ่ต้องมาเบิ่งดอกพวกนั้นนะทุกคนจิผิดกันนี่ ต้องมาเบิ่ง
ซื้อเกิบให้ลูกไปโรงเรียนกันนั้นมาวุ่นวายอย่างกับเงินค่อย
มา เอามา ไปซื้อกระหอกซื้อกระแตนี่นะเอามานี่
ไปเจ้าบาทก็บ่
เอามาอะไรกว่านี้ค่อยบ่ยอม
เอา
มาเบิดนี่ โอ้
เอาไปเจ้าบาทไปซื้อกระหอกกระแตเจ้า
เอามาอีกเอามาอีก
มาค่อยสิซื้อเกิบให้ลูกแล้วเงินลิ้นไม้ลิ้นเบอร์ไป
อ๋อเที่ยวมาเที่ยวมา
เจ้าบ่ลิ้นไม้ลิ้นเบอร์เจ้าคือบ่มีเงินสั่น
เอามาเอามา เอามามาค่อยบ่ยอมมาอีกสีแดงนี่
เอาไป
มาอีก กระหอกสามตัวพุ่นนะซื้อหมกปีใส่ เต็มสามรถนี่เอามา
ซื้อกระหอกตัวเดียวแล้วเจ้าก็ซื้อมาปีจะห้าหัว
เออเบิ้งกระหอกตัวหนึง
กินแล้วก็ขี้ออก
ซื้อหมกปีห้าหัวเนาะ
เออ
ผักหอมผักหยางเด้ปลาเด็กไม่นัวเด้ มาอีกเด้มาอีกดูให้ค่อยอีกดูเอออีกใบหนึงอีกใบหนึง เออเออ
เอาไป
โอ้บ่พออีกใบหนึง
เอามันคือยากจะถูกถีบกูจะได้หนีมา
เอออีกใบหนึงใบหนึงพอเลยสีแดงเด้อสีแดงเด้อ เออสีแดงเอามามา
คือว่าบ่ลิ้นไม้คือบ่มีเงิน คือว่าขอน้ำอีลิ้นไม้นี่
เออเจ้าเจ้าโซกตัวเจ้าหม่านตัวจะได้สามบักสองหลายเทื่อเด้เนาะมามา
มึงน่าสนับสนุนเมียเด้อ
เออเออเออ
ลิ้นไม้เด้อ
เออได้ได้ได้
คันด่ากูยิงมึงตาย
เออ
เอาไปหนี
อืม ไปก็เด้อพี่น้อง ซื้อกระหอกสู้เซี่ยวคำเซี่ยวลู่พอได้ตัวช่วยกัน
เอาอีไป